เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบหกนาฬิกา สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานโครงการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ เสด็จไปทรงเป็นองค์ประธานในพิธี ยกยอดฉัตรทองคำ พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตาพระมหาบัว ญาณสัมปันโน ณ สถานที่ก่อสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ วัดเกศรศีลคุณ วัดป่าบ้านตาด อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี โดยมีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ ประธานคณะออกแบบโครงการก่อสร้าง พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน เฝ้ารับเสด็จจากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนวราชบพิตรทรงศีล แล้วทรงประกอบพิธียกยอดฉัตรทองคำ พิพิธภัณฑ์ ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตาพระมหาบัว ญาณสัมปันโน ประกอบด้วยยอดฉัตรทองคำขนาดความกว้าง ศูนย์จุดสามหนึ่ง เมตร สูง หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด เมตร น้ำหนักทองคำ แปดสิบหกจุดสอง กิโลกรัม และยอดฉัตรชั้นที่หนึ่ง ขนาดความกว้าง ศูนย์จุดสี่เก้า เมตร สูง ศูนย์จุดสามแปด เมตร น้ำหนักทองคำ เก้าสิบเก้าจุดสี่ กิโลกรัม ซึ่งรวมน้ำหนักทองคำยอดฉัตรและยอดฉัตรชั้นที่หนึ่ง และยังมีทองที่ใช้เคลือบยอดปลีอีก สามสิบห้า กิโลกรัม รวมทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัม ค่าความบริสุทธิ์ประมาณร้อยละ เก้าสิบหกจุดเจ็ด จากนั้นทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายพระสงฆ์และทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา โอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึก แก่ผู้สนับสนุนการดำเนินโครงการ พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย จากนั้นพระอาจารย์สุธรรมสุธรรมโม รักษาการเจ้าอาวาสวัดเกศรศิลคุณ วัดป่าบ้านตาด และพระอาจารย์อินทวาย สันตุสโก เจ้าอาวาสวัดป่านาคำน้อย ถวายของที่ระลึกแด่สมเด็จพระ เจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีก่อนเสด็จกลับ ทั้งนี้โครงการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ประกอบด้วยอาคารสามส่วนได้แก่ พระเจดีย์ พระวิหาร และพิพิธภัณฑ์ มีความคืบหน้าในการก่อสร้างไปกว่าร้อยละแปดสิบห้า ในส่วนของพระเจดีย์เป็นรูปลักษณะสถาปัตยกรรมไทยที่มีกลิ่นไอศิลปะล้านช้าง ผสมผสานกับศิลปะยุคกรุงรัตนโกสินทร์ ปลายรัชสมัยรัชกาลที่เก้า ถึงต้นรัชกาลที่ สิบ สะท้อนให้เห็นถึงการสืบทอดพระพุทธศาสนา ในถิ่นอีสานยังดำรงมั่นคงรุ่งเรืองสืบไป ความสูงของพระเจดีย์ถึงยอด หกสิบเอ็ดจุดห้าแปด เมตร ประกอบไปด้วยส่วนปลียอดโลหะผิวทองคำ ความสูงรวม สิบเก้า เมตร โดยส่วนบนสุดของปลียอดเป็นยอดทองคำและฉัตรทองคำ ขนาดความสูงรวม หนึ่งจุดห้าห้า เมตร สมเด็จพระนาง สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ เสด็จเททองณวัดป่าบ้านตาด เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตามลำดับ ในส่วนของสถูปพระเจดีย์ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ พระอรหันตธาตุ และอัฐิธาตุหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน บรรจุในเจดีย์หินอ่อนห้ายอด ประกอบไปด้วยซุ้มทิศสี่ทิศ ประดิษฐานพระพุทธรูปทอง พระพุทธรูปเงิน พระพุทธรูปนาค และพระพุทธรูปแก้วสารพัดนึก สำหรับการสร้างยอดฉัตร พระเจดีย์ทองคำนั้น ด้วยศรัทธาอันแรงกล้าของเหล่าศิษยานุศิษย์ที่จะบูชาองค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ด้วยการสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ให้สวยงาม ทรงคุณค่าที่สุด และด้วยวัสดุที่ดีที่สุดนั้น คณะศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนทั่วไป ได้ร่วมบริจาคปัจจัยและทองคำเป็นจำนวน สองร้อยห้าสิบห้า กิโลกรัม โดยได้นำทองคำที่ได้รับศรัทธามานั้น ส่วนแรกนำไปเททองยอดหล่อฉัตรของพระเจดีย์ และทองคำส่วนที่เหลือได้นำไปเคลือบทองในส่วนปลียอด เพื่อให้ปลียอดและยอดฉัตรเหลืองอร่ามดุจเนื้อเดียวกัน พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ตั้งอยู่บนเนื้อที่ประมาณ สามสิบแปด ไร่ บริเวณวัดเกศรศิลคุณวัดป่าบ้านตาด หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบ้านตาด อำเภอเมืองอุดร จังหวัดอุดรธานี สร้างขึ้นเป็นอนุสรณ์สถาน เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ผู้เป็นถูปารหบุคคล สร้างคุณูปการให้กับประเทศชาติ และพระพุทธศาสนาอย่างอเนกนานับประการ คาดว่าแล้วเสร็จสมบูรณ์ประมาณช่วงเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่